それで天空って一体。
สรุปแล้วไอ้โฮลี่อะไรเนี่ยที่เพอพูดถึงจริงๆแล้วมันคืออะไรกันอ่ะ
モンドの至宝、風神バルバトスがかつて使っていたライヤーだよ。
สมบัติของมอนสเตด พินที่ครั้งหนึ่งเทพแห่งลมบาบาทอสเคยใช้บรรเลง
天空のライヤーがあれば、
ขอแค่มีพินอันนี้ฉันก็สามารถเรียกดาวลินให้ตื่นจากฝันร้ายได้
僕はトワリンを悪夢から目覚めさせられる。
本当にそれで風魔竜の破壊を止められるのか？
แบบนี้สามารถหยุดการทำลายล้างของซอมเทอร์เรอร์ได้อย่างนั้นเหรอ
もちろん、
แน่นอน
僕はこの世界で一番の詩人だからね。
เพราะว่าฉันเป็นนักกวีที่เจ๋งที่สุดในโลกนี้ยังไงล่ะ
過去、未来、
อดีต ปัจจุบัน
そして今。
และอนาคต
僕の知らない歌はないよ。
ไม่มีบทกวีไหนที่ฉันไม่รู้จักกันนะ
僕の目を見て。
มองตาของฉันสิ
僕のこと
เธอไม่เห็นเหรอว่าฉันน่าเชื่อถือบ้างเลยหรือไง
頼もしいと思わない？
เธอไม่คิดว่าฉันน่าเชื่อถือบ้างเลยหรือไง เชื่อสักหน่อยก็ได้ไม่ได้แย่อะไร
それでどうやって天空のライアーを手に入れるんだ？
งั้นจะเอาไอ้พินนี่มาได้ยังไงล่ะ
大聖堂のとある安全な場所に保管されているって聞いた。
ได้ยินมาว่ามันถูกตั้งบูชาไว้ที่ส่วนลึกของมหาวิหารน่ะ ที่ไหนสักที่ที่ปลอดภัย
まずは下調べだ。
ฉันจะไปตรวจสอบดูโดยละเอียด
もし興味があるなら
ถ้าเธอสนใจมาด้วยกันก็ได้นะ
一緒に来てくれても構わないよ。まあ見てて。
ดูฉันนะ
こんにちは、
สวัสดีซิสเตอร์
シスターさん。
風神のご加護があらんことを。
ขอให้บาบาทอส จงสถิตอยู่กับเธอนะ
若き詩人さん、
พ่อกวีหนุ่ม
何かご用かしら。
มีอะไรให้ช่วยไหม จริงๆแล้ว
実はね、
ฉันได้ล่วงรู้ความลับอย่างหนึ่ง
モンドの危機を救う方法が分かったんだ。
ที่สามารถปลดปล่อยมอนสเตอร์จากอันตรายได้นะ เอ๊ะ
あら、それは風神に感謝しなければならないわね。でも、それは騎士団に報告するべきよ。
นี่คือพรจากบาบาทอสงั้นเหรอ แต่เรื่องนี้คุณควรจะรายงานต่อกองอัศวินนะ
関係のない修道女に行っても
ฉันจะไปทำอะไรได้ล่ะ
どうにもならないわ。
<laughs> そんなことないよ。お姉さんの力が必要だから話してるんだ。そう。
<laughs> แน่นอนพี่สาวช่วยได้อยู่แล้วล่ะ อย่างเช่น
例えば、
ไอพินโฮลี่นั่นน่ะ
天空のライアー。
การใช้พลังของมันสามารถทำให้ทอมเทอร์เรอร์
あれがあれば、僕は風魔竜を。
お帰りください。
กลับไปซะเถอะ
え？
เอ๊ะ
あれはとても凶悪な竜ではありますが、
แม้ว่ามังกรนั้นจะดุร้ายแต่หาก
代理団長様が意を決すれば
รักษาการผู้บัญชาการกองอัศวินได้ตัดสินใจไปแล้ว
倒せないこともない相手です。
ก็ไม่มีอะไรมาขัดขวางทางได้หรอกนะ
それはダメだよ。
นั่นไม่ได้นะ
そんなことしたら風魔竜が死んじゃうじゃないか。
แบบนั้นทอมเทอร์เรอร์ก็ตายกันพอดีสิ
東風を裏切った愚獣です。
เจ้ามังกรนั่นทอดทิ้งสายลม
風神様だってあいつを許したりしないはずだわ。
แม้เป็นเทพแห่งลมก็คงไม่ให้อภัยง่ายๆแน่ ได้โปรดเถอะนะพี่สาว
さん。
ダメなものはダメよ、詩人さん。
ไม่ได้ก็คือไม่ได้นะ เพราะนักกวีน้อย
この子にお姉さんって呼ばれると、
แปลกจัง
なんだか不思議とちょっと嬉しいわね。
โดนเจ้าเด็กนี่เรียกว่าพี่สาว ทำไมใจมันรู้สึกดีแบบอธิบายไม่ถูกแปลกจริง
うん、
ๆ
仕方ないね。
ช่วยไม่ได้นะ
これ以上隠したままにするわけにもいかないか。僕の忠実なる信者よ。
ฉันจะมัวแต่หลบซ่อนต่อไปไม่ได้แล้วล่ะ ผู้ศรัทธาที่แสนดีของฉัน
喜
ดีใจซะเถอะ
べ。今君の目の前にいるのが
เบื้องหน้าของเธอ คือเทพแห่งลมบาบาทอสยังไงล่ะ
風神バルバトス本人なんだ。驚いた？
ตกใจใช่ไหมล่ะ
泣きたくなった？
ตกใจจนอยากร้องไห้เลยใช่ไหม
仕える神様に会えてどう？
รู้สึกเป็นยังไงบ้างได้เจอกับเทพเจ้าที่เธอเลื่อมใสนะ
感動した？
他に用がなければ、
ถ้าไม่มีเรื่องอะไรแล้ว
私は戻って仕事をさせてもらいます。
ขอกลับไปจัดการเอกสารให้ว่ามหาวิหารก่อนแล้วกันนะ
待って
เงี้เดี๋ยวก่อน มาพูดอย่างนี้ใครจะเชื่อว่าเวนติ ฮะถามจริง
うん。シスターは振り向かずにそのまま行ってしまったよ。
ซิสเตอร์นั้นเดินกลับไปไม่เหลียวเลยแฮะ
でも予定してた目的はクリアした。
แต่ว่านะ จริงๆแล้วเป้าหมายของฉันก็รู้เรื่องแล้วล่ะ
少なくとも彼女はこの大聖堂に天空のライアーがあることを否定しなかった。それで
อย่างน้อยเธอก็ไม่ปฏิเสธนะว่าที่นี่มีพินอันนั้นอยู่ ถ้างั้น
騎士団で話題の新人くん。
เดี๋ยว <laughs> มุมนี้ มุมนี้แบบ ติดเลนนะเนี่ยเซนเซอร์ ถ้างั้นในเมื่อเธอเป็นอัศวินใหม่ไฟแรง
君も
เธอมาลองดูหน่อยไหมล่ะ
やってみないかい？
คุยกับซิสเตอร์ สวัสดีครับ
風神のご加護があらんことを。
ขอให้บาบาทอสจงสถิตอยู่กับคุณ สวัสดี
あら、あなたは
เธอคือ
騎士団の新メンバーね。
คนใหม่ของกองอัศวินนั้นใช่ไหม
どうしてここに？
มาทำอะไรที่นี่ล่ะ
代理団長様から何か頼み事かしら。
รักษาการผู้บัญชาการส่งมาทำงานนั่นเหรอ กองอัศวินอยากใช้พินอันนั้นน่ะ
本当に？
จริงเหรอ ก็ไม่ได้สงสัยเธอหรอกนะแต่เมื่อกี้เพิ่งจะมีนักกวีน่าสงสัย
あなたのことを疑ってるわけじゃないけど、少し前に怪しい詩人に同じこと言われたから。
มาขอยืมเมื่อกี้เองอ่ะนั่นน่ะยืนอยู่นู้น
彼はデタラメを言っていたわ。
เขาถึงกับเรียกว่าตัวเองว่าบาบาทอส
天津さえ
ไม่รู้เป็นอะไรของเขา
自分のことをバルバトスだともね。天空のライアーには
การใช้พินนั่นน่ะมีกฎอยู่นะ
その使用に決まりがあるの。
ตอนนี้มีแค่ ช่วงเทศกาล
バドル労災の期間中だけ使えるのよ。
ลูดิกฮัมพัสทัมเท่านั้น ที่สามารถใช้ได้
それに貸し出しには
เวลาจะยืม
団長、主教、
ต้องใช้หัวหน้ากอง
それから民衆の代表者の同意と
ท่านบาทหลวง และตัวแทนราษฎรที่เห็นร่วมมาลงนาม
サインされた書類が必要だわ。
เป็นสัญญาเท่านั้น
それで
งั้นเอกสารของกองสวินล่ะ
騎士団のサインは？
Paimon กินไปแล้วระหว่างทาง เฮ้ยไม่ได้กิน
とにかく
ยังไงก็ต้องมีเอกสารนะ
書類は必須よ。最近は忙しくてね。
ถ้าไม่มีอะไรแล้วฉันขอตัวก่อนนะช่วงนี้ยุ่งมากเลย
他に要件がなければ。
ไม่ได้วะ เปิดไม่ได้ทำไงดีเวนตี้
はあ、やはり君でもダメだったか。
ว่าแล้วเธอก็ไม่ได้เหมือนกันสินะ
わかってたのかよ。
ว่าแล้วอย่างนั้นเหรอ
まあ、騎士団のスーパールーキーの実力を見たかっただけだからさ。
แค่อยากจะรู้ชื่อของอัศวินคนใหม่นางใช้การได้ไหมอ่ะ
それにほら、
อย่างที่เขาว่านะ
勇者が村に伝わる宝剣を手にする。
นักดาบผู้ยิ่งใหญ่นั้นจะมาคู่กับดาบเลื่องชื่อเสมอ
こんな展開、
แต่นี่ไม่ใช่เวลาที่จะเหมาะ
歌にするにはぴったりじゃないかい？
จะมาร้องเพลงหรอกมั้ง
なんか失礼だぞ、吟遊詩人。
ฉันรู้สึกว่าคำอุปมาของเธอหยาบคายจังเลย หยาบคายแหละ ดูหน้า Paimon
誤解しないで。
วายเธอเข้าใจฉันผิดแล้วนะ
これはモンドに対して失望しているんだよ。
นี่คือความผิดหวังของมอนสเตด
勇者相手に宝剣をケチるなんてね。
ที่แม้อยู่ต่อหน้ายอดนักดาบแล้วยังไม่ยอมมอบดาบให้ต่างหากล่ะ
さて、ちゃんとした方法で借りるのは無理みたいだから、
ดูเหมือนว่าวิธีที่ถูกต้องจะใช้การไม่ได้นะ
別の手を使うしかないね。
งั้นคงต้องหาทางอื่น
自由意志を尊重して、
วันนี้พวกเราเคารพเจตจำนงเสรีมีไอเดียอะไรไหมล่ะ
君の意見を聞こう。どう取ればいいと思う？さあ話そう。
พูดมันไม่ต้องกักเลยเจตจำนงเสรีคือการพูดได้อย่างอิสระนะ
好きなだけ話すことこそ自由ってものだろう？
จริงๆแล้วฉันไม่อยากที่จะขโมยของเลยนะ
<laughs> 君最初からそれはないよ。
<laughs> ดูตัวเองสิอ้าปากก็เห็นลิ้นไก่แล้วนะ
真面目に言うとさ、
พูดจริงๆเลยนะ
僕より君の方が向いてると思うんだ。
เรื่องนี้เธอเหมาะที่จะทำกว่าฉันน่ะ อ้าวทำไมเป็นเราวะ
だって僕は歌うこと以外長所と言える長所はないからね。
เพราะว่านอกจากร้องเพลงแล้ว ฉันก็ทำอะไรไม่ได้เลยอ่ะอ้าว
それに僕は一人ぼっち。
นอกจากนั้นที่มอนสเตด
捕まったら冤罪を晴らしてくれる人もいない。
ฉันก็ไม่มีใครให้พึ่งพาถ้าโดนจับ
きっと重罪に問われる。
ก็ไม่มีใครแก้ต่างให้โดนโทษหนักแน่นอน
泥棒して捕まったなら別に冤罪じゃないだろう。
โดนจับเพราะขโมยของ คงแก้ต่างไม่ได้อยู่แล้วอะมั้ง
でも君は違う。
แต่ไม่เหมือนกับเธอนะ
君はモンドに貢献した騎士団の未来のスターだから。
เธอเคยอุทิศตัวให้มอนสเตดมาก่อนดวงดาวที่เจิดจ้าแห่งกองอัศวินน่ะ
ミスしてもちゃんと説明したら
ถ้าล้มเหลวก็แค่อธิบายดีๆ
ごまかせるかもしれない。
บางทีเธออาจจะรอดตัวไปได้นะ
それにここの守衛たちは
แถมผู้เฝ้าระวังที่นี่ยังดูเหมือนว่า
夜になると帰っちゃうらしいよ。
จะเลิกงานตอนเย็นซะด้วย
タイミングをちゃんと狙えば
ถ้าเราฉวยโอกาสนี้ไว้ได้
ミスをしたくてもできないと思うんだ。
ก็ยากที่จะล้มเหลวนะ
ミスを前提に考えるな。
อย่าคิดว่าจะล้มเหลวตั้งแต่แรกดิ
君はどう思う？
เธอว่าไงล่ะ เมื่อกี้นายบอกว่านายคือบาบาทอส
確かにそういった気が。
ดูเหมือนจะเคยพูดอย่างนั้นนะ
だから？
แล้วไงล่ะ ถ้านายเป็นเทพจริงแล้วก็แบบนั้นก็ต้องทำอะไรสักอย่างสิ
おや、それはどうして？
ทำไมล่ะ
こいつの過去に関して
เกี่ยวกับอดีตน่ะ
機会があったらまた教えるよ。
ไว้จะค่อยๆเล่าให้ฟังละกันนะ ถึงนายจะไม่ใช่เทพยังไงฉันก็ช่วยดาวลินอยู่ดีนะ ฮะ ฉันจะเอาพินนั่นกลับมาให้นายเอง ต้องเปลี่ยนเวลา ไปเราเข้าไปได้เลยเราไม่ต้องเปลี่ยนแล้วเพราะว่าอันนี้เย็นพอดีนะครับ ย่องเข้าไปในห้องใต้ดิน สเตลเหรอ อุ้ย ไม่เห็นเนาะ รีบวิ่งไปได้ไหมตรงเนี้ย มันจะหันมาปะ ถามใครเนี่ยเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ เฮ้ยไปไม่ได้อ่ะ ต้องรอไอ้นั่นเดินไปเหรอ ไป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  ทางไหนวะ ไม่มีอะไรใช่ไหม เฮ้ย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  ตรงนู้นไม่เห็นได้ไงวะ ยังไงดีเนี่ย ลัดไปเลย ก้ม ไม่เห็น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  วิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งเลย วิ่งเลยวิ่งเลย วิ่งเลยวิ่งเลย วิ่งเลย
あいつ消えた。
動くな。そこで何をしてる。
まずい、逃げろ。ああ、気づかれた。走れ。
ついてきて。
เควสหนีสิรออะไรนั่นน่ะหนีดิรออะไรล่ะไปเร็ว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 มีเวลามีเวลามีเวลา เร็ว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  ทางนี้ อย่า ไหนวะ ข้างล่าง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 
ディルック様、
คุณดิลุคครับ
こちらが今週の帳面です。
นี่เป็นบัญชีของสัปดาห์นี้ครับ
今度の風災、
ภัยพิบัติครั้งนี้ ส่งผลต่อการค้าขายจริงๆด้วย
やはり影響が大きい。
早く収まるといいですね。
ขอให้ผ่านช่วงนี้ไปเร็วๆทีเถอะ
オーナー、人が少ないところないかな。
มาสเตอร์พวกเราอยากได้ที่นั่งขอที่ที่หลบสายตาคนหน่อยนะ
2階なら人は少ないが。
ถ้าจะหลบสายตาแล้วก็ ชั้นสองคนน้อยนะ
しかし、
แต่เธอเป็นนักกวีไม่ใช่หรือไง
君は吟遊詩人だろ。賑わっている場所の方がいいと思うが。
งั้นเลือกที่ที่คึกคักหน่อยไม่ดีกว่าเหรอ
<laughs> 演奏はまた今度やらせてもらうよ。
<laughs> คือ เงินค่าแสดงนี่ไว้คราวหน้าก่อนเถอะ
先に2 階に行くね。また後で。
พวกเราขึ้นไปก่อนนะเดี๋ยวเจอกัน
彼らを見張ってくれ。
จับตาดูพวกนั้นเอาไว้นะ
あの詩人は怪しい。
เจ้านักกวีนั่นน่าสงสัยจัง
僕は状況を聞いてくる。
ฉันจะไปหาข้อมูลสักหน่อย ถามใครเหรอครับ
誰にですか？
モンドの
ผู้รักษาความปลอดภัย
警備員たちにだ。
ของมอนสแตนนะ ทำอะไรอะ หลบชั้นสอง ขึ้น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 
あ、ディルック様、
อ่ะคุณดิลุก
泥棒を見かけませんでした。
เห็นเจ้าหัวขโมยสองคนนั้นไหมครับ เกิดอะไรขึ้นล่ะ
何があったんだ、こんなに人を出して。
ทำไมมากันเยอะอย่างนี้
ディルック様はご存知ないのですか？
คุณดิลุกไม่รู้หรอครับ
泥棒二人が
มีหัวขโมยสองคน
天空のライアーを盗もうとしたんです。
จะมาขโมยพิณนะครับผม
ほう、それは珍しい。
แปลกเหมือนกันนะเนี่ย
ええ、
ใช่ไหมล่ะ
天空のライアーは風神様の宝物。
นั่นเป็นสมบัติ ล้ำค่า
これほど貴重な文化財を。
ถูกเล่นโดยเทพแห่งลมมาก่อนเลยนะครับ สมบัติทางวัฒนธรรมที่มีค่ามากขนาดนั้นน่ะ
金にならないものを盗むバカがいるとはな。
ฉันไม่คิดว่าจะมีคนโง่
うちの酒蔵を狙った方がまだ儲かると思うが。
พอที่จะขโมยสิ่งของที่เขาไม่สามารถขายได้หรอกนะ ขโมยเหล้าที่ร้านฉัน ยังจะดีสักกว่าเลย
まあ、話がそれたな。
โอ้
金髪と緑色の二人はあっちに行ったようだ。
ไม่ใช่ประเด็นนี้นี่นะ เจ้าคนชุดเหลืองกับชุดเขียวสองคนนั่น ดูเหมือนจะมุ่งหน้าไปทางนั้นนะ
かしこまりました。ディルク様、
ขอบคุณมากนะครับคุณดิลุก
ありがとうございます。
พูดคุยกับ ดิลุก
今日はどれにしようかな。
วันนี้อยากจะดื่มสักอย่างหนึ่งจังเลย เอาเหล้าที่ขโมยจากตู้
カウンターから取った酒を置け。
วางไว้บนโต๊ะซะ อยากได้อะไรเย็นๆสักหน่อยอะนะ
冷たいのでいいかな。
เอาละ
そろそろ
พวกเธอคงต้องตอบคำถามฉันดีๆหน่อยแล้วนะ
僕の質問に答えてもらおうか。
まずは飲ませてよ。
ขอดื่มเสร็จก่อนไม่ได้หรือไงฉันจ่ายแน่นอน
ちゃんと払うからさ。僕の歌で。
แต่ด้วยการแสดงของฉันนะ
金の問題ではない。
เงินน่ะไม่ใช่ปัญหาหรอก
それに
ดูแล้วเธอจะน่าจะยังอายุไม่ถึงด้วยซ้ำนะ
君はまだ酒を飲める年ではないだろう。
それなら安心して。
เรื่องนี้วางใจได้
僕が酒をたしなみ始めたのは、
ตอนที่ฉันเริ่มดื่มน่ะ คุณยัง
君がまだ。
ตอบคำถามฉันก่อนเป็นไงล่ะ
ん？この人は誰って顔してるね。
เธออยากจะถามว่าคนนี้คือใครกันเหรอ
こちらはディルック、
ท่านนี้ก็คือท่านดิลุก
酒場のオーナーの、
เจ้าของแห่งร้านเหล้าแห่งนี้ไงนะเจ้าของร้านเหล้าแห่งนี้ไงล่ะ
そのさらに上のオーナーだ。彼は有名人だよ。
เป็นคนดังมากเลยนะ
ちなみに
บอกไว้ก่อนเลยว่า
僕は彼のワイナリーの
ฉันชอบ
ダンディライオン酒が大好きなんだ。
แดนเดเลออนไวน์ของเขามากเลยละ
いつもはグラス売りでしか買えないけどね。
แม้ว่าส่วนใหญ่แล้วจะซื้อได้แค่ขวดหรือสองขวดก็ตาม
衛兵から泥棒の話を聞いた。
ฉันเพิ่งจะได้ยิน จากทหารยาม เกี่ยวกับเรื่องของหัวขโมย
先に言っておくと、
เขาบอกไว้ก่อนเลยนะ
天空のライアーを盗む度胸は気に入った。
พวกเธอกล้ามากที่ขโมยพิณอันนั้นน่ะ ฉันต้องขอชม
君たちがバカだとしても、
จะบอกว่าโง่ ก็เป็นคนโง่ที่พันปีจะโผล่มาสักครั้งอะนะ
かなり珍しいタイプのバカだ。
盗んでない。
พวกเราไม่ได้ขโมยนะ
真犯人は他にいるぞ。
คนที่ทำคือคนอื่นต่างหากเล่า
こちらは騎士団のスーパールーキーだよ。
คนนี้คืออัศวินคนใหม่คนดัง
モンドの秘宝を盗むなんてありえないよ。
จะไปขโมยของล้ำค่าของมอนสแตนได้ยังไงกัน
スーパールーキー。
อัศวินคนใหม่คนดังอย่างนั้นเหรอ
ああ、君が。
อ๋อ เธอนี่เอง
君は、
ว่าไง
あの吟遊詩人と仲がいいのか？
เธอกับเจ้ากวีนี่ สนิทกันอย่างนั้นเหรอ จริงๆแล้วก็ไม่สนิทอะไรหรอก
うん。旅人の君が
ในฐานะนักเดินทางแล้ว
モンドの危機を救ってくれたとは。
เธอก็ยังยื่นมือเข้ามาช่วยมอนสเตดในตอนที่ลำบาก
君のような人材が騎士団に入るなど
คนแบบนี้เข้าร่วมกองอัศวินไปก็น่าเสียดายแย่
もったいない。セピュロス騎士団は
กองอัศวินแห่งเฟมินัส
風魔流の件に関してずっと臆病で、
เกี่ยวกับปัญหาของตอมเทอร์เรอร์
それでいて効率も悪い。
มัวแต่กลัวนั่นกลัวนี่ ไม่มีประสิทธิภาพเอาซะเลย
外交面も
เกี่ยวกับงานการทูต
ファドゥイに対して
พวกเขายังอ่อนแอ
弱い上に保守的だ。
และหัวโบราณเมื่อเจอกับฟาตุย ช่างมันเถอะ
いい。この話はしたくないんだ。
ฉันเองก็ขี้เกียจพูดถึงเรื่องนี้แล้ว
ディルックは
ดูเหมือนว่าดีลุกจะไม่ชอบกองอัศวิน
セピロス騎士団が好きじゃないみたいだね。
เอาซะเลยนะ
目指す道が違うだけだ。
แค่เลือกเดินคนละทาง แค่นั้นน่ะ
モンドに対して
ฉันมีความคาดหวังของตัวเอง
僕は僕なりの期待を持っている。
สำหรับเมืองมอสแตน
それで
งั้นตอบคำถามฉันหน่อย
質問に答えてもらおう。
ทำไมพวกเธอถึงต้องขโมยพิณด้วยล่ะ
なぜ天空のライアーを盗もうとした？
本当に知りたいの？
อยากรู้จริงๆงั้นเหรอ
騎士団関連のトラブルに巻き込まれるかもしれないよ。
อาจจะทำให้เข้าไปพัวพันกับเรื่องวุ่นวายของกองอัศวินก็ได้นะ
トラブルは怖くないさ。
กลัวทำไมอ่ะวุ่นวาย แต่ไหนแต่ไร
僕自身が
ฉันก็เป็นตัววุ่นวายของกองอัศวินอยู่แล้วนะ
その騎士団にとってトラブルの種だからね。
じゃあ、真実の物語を演奏したら
ถ้างั้นฉันจะเล่าด้วยบทกวี คุณจะเชื่อไหมล่ะ
信じてくれる？
状況次第で判断する。
แล้วแต่สถานการณ์ ถ้าฉันตัดสินใจเอง แล้วฉันจะตัดสินใจเอง
じゃあ、演奏のお代はくれるかい？
แล้วคุณจะจ่ายค่าแสดงไหมล่ะ
報酬は
ราคานั้นน่ะ
ゴモラから天空のライアー。
มีตั้งแต่ 5มูราจนถึงพิน
君の物語次第だ。
ขึ้นอยู่กับเรื่องราวของเธอ
いいね。
ดีมาก
もう一曲追加しようか。
งั้นฉันจะให้ชมการแสดงสักครั้งละนะ
先ほどの叙事詩は一体。
เมื่อกี้มันอะไรกัน
これは
นั่น
重大な秘密のはずだ。
เป็นความลับสำคัญ ทำไมถึงให้ฉันรับรู้เรื่องนี้ล่ะ
なぜ僕に見せた？
なぜだろうね。
ทำไมน่ะเหรอ
うん。
บางทีอาจจะเป็นเพราะทิศทางของลมกำลังเปลี่ยนละมั้ง
風向きが変わろうとしてるからだろうね。どうかな、
เป็นยังไงบ้างคุณดิลุก
ディルック。
面白い。
น่าสนใจดีนี่
少し時間をくれ。
ให้เวลาฉันหน่อย
情報をまとめよ
ฉันจะหาวิธีทำอะไรสักอย่างเอง
う。異邦人、
คนแปลกถิ่น
君は騎士団の肩書きがあるから疑われていない。
ในฐานะที่เป็นอัศวิน เธอไม่ตกเป็นผู้ต้องสงสัย
指名手配には
คุณลักษณะที่เขียนไว้ในคำสั่ง
金髪としか書かれていないから、
การจับกุม มีเพียงแค่ผมสีบลอน
衛兵は君のところに来ないはずだ。
ผู้คุมไม่น่าจับตัวเธอได้หรอก
しかし、吟遊詩人、君は酒場から出ない方がいい。
แต่กับนักกวี เธออย่าเพิ่งออกจากร้านจะดีกว่า
それなら問題ないさ。
ไม่เป็นปัญหา
僕は酒場が大好きだからね。
ฉันรักร้านเหล้าอยู่แล้วนะ
では夜、
งั้นหลังจากที่ร้านเหล้าปิดแล้ว
酒場の営業が終わった後、
พวกเราค่อยมาเจอกันที่นี่แล้วกัน
ここで合流しよう。
กลับไปที่ร้านเหล้ากลับไปเลยเหรอ ไวจังเพิ่งออกมา <laughs> เข้าไปใหม่
来たんだね。
พวกเธอมาแล้วเหรอ
君は？
เดี๋ยวนะ พวกเธอไม่ใช่เหรอ เธอคือจีนไม่ใช่เหรอเนี่ย
先に言っておくと、
อย่างแรก
僕が今回連絡したのは一人だけじゃない。それから、
คนที่ฉันติดต่อไปไม่ได้มีแค่นี้ สอง
こちらはただの陣だ。
คนนี้เป็นเพียง
団長としての陣ではない。
จีน ไม่ใช่ฐานะรองหัวหน้าจีน
栄誉騎士の君でも、
คือคนที่เธอไม่สามารถพบเห็นได้
そうそう接触できない人物だろう。
แม้จะเป็นอัศวินผู้ทรงเกียรติ
意外だ。
คาดไม่ถึงจริงๆถึงแม้ว่าจะได้ฟังเรื่องราวของพินแล้ว
天空のライアーの話は聞いていたが、まさか君だったとは。
แต่ก็ยังคิดไม่ถึงจริงๆว่าเป็นเธอ
では、
ถ้างั้น
ディルックが言ったように、
การชำระล้างของเสียงพิน
ライアーの音で風魔竜が浄化され元に戻るという話は
สามารถทำให้ซอมเทอร์เรอร์กลับสู่ภาวะปกติได้จริงๆเหรอ
本当なのか？
そうだよ。
ถูกต้อง
今この栄誉騎士は
เพื่อที่จะแก้ไขปัญหาซอมเทอร์เรอร์
風魔竜事件を解決するために最前線で頑張ってる。
พวกเราก็พยายามอย่างหนักเลยล่ะ
さすが
ไม่เสียชื่อจริงๆ
騎士団のスーパールーキー少女だよ。
ที่เป็นถึงอัศวินใหม่ไฟแรงของกองอัศวินน่ะ
違法なこともやらかしそうになったけどな。
ถึงจะรู้สึก ว่าทำในสิ่งที่ผิดกฎหมายอยู่ก็เถอะนะ
神話と関わるような荒唐無稽な説明を信じないのも
การตีความตำนานที่ไร้สาระแบบนี้ มันไม่น่าเชื่อถือ
無理はない。
และก็เป็นเรื่องปกติที่จะไม่เชื่อ
だが問題ない。
แต่ไม่เป็นไร
詩人にもう一度歌ってもらって、
พวกเราสามารถขอให้กวีเล่นให้ฟังอีกรอบเพื่อพิสูจน์
この
信じるさ。
ฉันเชื่อพวกเธอ
頑固な団長様を説得。
เพื่อพิสูจน์ให้รองหัวหน้าเห็น
うん。
四風守護の東風の竜とはね。
ดาวลิน มังกรสายลมแห่งตะวันออก
彼の裏切る理由が
หนึ่งในสี่วายุ
どう考えてもわからなかった。
เรื่องที่ทำให้มันทรยศ ฉันนึกไม่ออกเลย
数百年前の門部を守る戦争で
แต่หากระหว่างการสู้เพื่อปกป้องมอนสเตด
毒血の侵食を受け、
เมื่อหลายปีก่อนแล้ว มันได้รับพิษเข้าไป
目覚めた後も
หลังจากที่ตื่นขึ้นมาก็โดนคำสาปของพวกอบิสเมตเข้าไป
アビスの魔術師のせいで腐食を受けたのなら、
ถ้างั้น
そうなるのも筋が通る。
ก็ไม่แปลกใจจะควบคุมที่ตัวเองไม่ได้
でもこれは
แต่คำพูดพวกนี้
代理団長の立場としては
เป็นสิ่งที่รักษาการผู้บัญชาการ
絶対に
ไม่สามารถพูดออกมาได้อย่างแน่นอน
口にできないことだ。ファデュイの圧力のせいで
แต่ภายใต้การกดดัน
騎士団が公に風魔竜への善意を示すことは難しい。
ทางการทูตของฟาตุย กองกำลังอัศวินไม่สามารถแสดงความห่วงใยต่อซอมเทอร์เรอร์ได้อย่างเปิดเผย
そんなことをすれば
แบบนั้น
務めを放棄したと解釈される可能性もある。
จะทำให้ถูกเข้าใจว่า รู้แต่ไม่ทำเพราะงั้นฉันเลยทำได้แค่ดำเนินการอย่างลับๆ
だから私はプライベートという形で行動するしかない。
そういうところも
ฉันไม่ชอบกองอัศวิน
騎士団の嫌いな理由の一つだ。
ก็เพราะแบบนี้
ただ、
แต่คิดไม่ถึงจริงๆว่าเธอจะเชื่อคนต่างถิ่น
この正体のわからない異邦人をそのまま信じるとは思わなかった。
อย่างนี้ง่าย
先輩のような厳しくて慎重な人でも、この旅人を信用しているではないか。
ๆแม้แต่รุ่นพี่ ที่ทั้งเคร่งครัดและจริงจัง ก็ยังยอมที่จะเชื่อเธอเหมือนกันไม่ใช่เหรอ
だから先輩はやめろ。
บอกแล้วไง ว่าอย่าเรียกฉันว่ารุ่นพี่
今回は協力すると決めている。
ช่างเถอะ โอกาสร่วมงานอย่างนี้ถือว่าหายากจริงๆรุ่นพี่เหรอ
触れちゃいけない過去があるみたいだな。
ดูเหมือนว่าจะมีบางอย่างในอดีตที่ไม่ควรไปถามนะอะไรอะ
とにかく天空のライアーについては心当たりがある。
สรุปแล้ว ความจริงของการหายไปของพินก็ทำให้ฉันรู้สถานการณ์คร่าวๆได้
何事もないように話題を変えた。彼女、
ดูไม่ออกเลยว่าเธอเปลี่ยนเรื่องเก่งขนาดนี้นะเนี่ย
やるね。
モンドとスネージナヤの衝突。
ข้อพิพาทระหว่างมอนสแตทและสเนสเนยา
本質的には七国と七神の衝突だが、
โดยรวมแล้วก็คือข้อพิพาทระหว่างเจ็ดประเทศ และเจ็ดเทพเจ้า
氷の神が率いるファデュイは
ดูเหมือนว่าฟาตุย ของเทพแห่งน้ำแข็งนั้น
風神が残した力を利用しようと企んでいる。
กำลังตามหาพลังที่หลงเหลืออยู่ของเทพลม
うん。
เพราะงั้นพวกเขาเลยอาสาที่จะปกป้องเมืองนี้
そうだ。
ถูกต้อง
もし
หากพยายามฆ่ามังกรอย่างโจ่งแจ้ง
風竜を殺す計画を騎士団が止めたとなると、
ก็จะดูขัดขวางกองอัศวิน ถ้างั้น
天空のライアーは
พินนี่
彼らが唯一手にすることができる風神の力だ。
ก็เป็นพลังหนึ่งเดียวของเทพแห่งลม ที่พวกเขาจะแตะต้องได้แล้วล่ะ
モンドで単独行動しているファドゥイのメンバーは
จำนวนของฟาตุย ที่มามอนสแตทเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะ
いくらでもいる。すでにそいつらから
ฉันได้รับข้อมูลบางอย่าง
情報を聞き出した。
จากปากของพวกมันมาแล้ว
ディルクが手に入れた情報によると、
ข้อมูลที่ดิลุคได้มา
ファデュイは
ก็คือ
天空のライアーをゲーテホテルに置いていない。さすがに彼らでも、
พินนั่นไม่ได้อยู่ที่โรงแรมแล้วล่ะ พวกเขาคงไม่อยากทำให้มันโจ่งแจ้ง
せっかく手にした秘宝を
ด้วยการเอาของศักดิ์สิทธิ์ที่ขโมยมาเก็บไว้
半ば公の場所とも言えるようなところに置いておけないのだろう。
ในที่กึ่งสาธารณะแบบนี้นะ
わかるわかる。
ฉันเข้าใจนะแต่เรื่องวุ่นวายเกิดขึ้นก็จะกลายเป็นปัญหาใหญ่ทางการทูตใช่ไหมล่ะ
大ごとになったら外交問題につながるからな。
七国同士の関係性はそういうものだ。
ความสัมพันธ์ของเจ็ดประเทศก็ประมาณนี้นะ
異邦人、出発の準備はできているか？
คนต่างถิ่น เตรียมตัวพร้อมหรือยัง พวกเราไปกันเถอะ